แล้วก็ทำยังไงวางยังไง จุ่มลงเลยเหรอ
ไอเดียจะไปทางเรือ
เฮ้ยมันเหมือนตัวกลางร่มเลยเนาะ
โอ้น้องไอเดียก็ไปอยู่กลางสระแล้วตอนนี้
เอ้ามันไม่ออกมาบอกแบบนี้นะ แกมันความเด้อทางอันนี้มันจมน้ำเด้อ
ค่ะ
เอาเอาไปด้วยไหมเนี่ย
เดิน
ไม่ต้องนะ
ไปยังไงเนี่ยมันหมุนอยู่นะครับ
ไม่ว่าต่อยทำอะไรนี่ออก
กำลังจะลงปลา
อื
เอาเอาอันนี้ลอง
น่าจะบาด
มจะใส่กุ้งอยู่ตรงนี้นี่
ค่ะไม่เป็น
มันมันตานน้ำเลยอยู่
ใส่ยังไงเดี๋ยวดูวิธีการใส่หน่อยสิ
นี่เบ็ดจังปุ๊
เฮ้ยอะไรเบ็ดอะไรนี่ โอ้ย
เฮ้ยเหมือนจะเหยียบเลยนะ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ดูน้องไอเดีย
ก็ อ่ะ
ฮะ
ทำให้หน่อย
ไม่ไปนะ
เออ
ดูใส่กุ้งด้วย
อันนี้วิธีการใส่กุ้งนะไอซี อ๋อมันจะมีไม้ตัวนี้
เดี๋ยวผมลงสระก่อน
อ๋อ
อ่ะ
แขวนไว้ตรงไม้ดิ
ไปไม่ได้แล้วไอเดีย
เอาอาหารออกหมดแล้วช่างพง
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่างมัน
โอ้โหนี่โอ้เอามือดีกว่า
นี่คือวิธีการใส่ คอนโดกุ้งนะ เอฟ ซี
คอนโดกุ้งเหรอจับกุ้งเหรอ
เอาช่างพงไปจะทำไม้ไว้หมดเลยใช่ไหม
เอามือดีกว่าไม้
ไม่รู้ไม้ไปไหนหมด
อ่ะน้องไอเดียอ้าวไม่ใช่ไม้พายแล้วบ่
ไม่ใช่ละ โอ้เอ้ยหมากินหมดได้นี่
อ๋อ
โอ้ยตรงนี้หน่อย
อุ้ยดูปลามันมากินแล้วนี่
มันก็มาลอดไปอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ในที่สุดน้องไอเดียก็กลับมาได้
อืมเหมือนจะมาปิ้นริมฝั่งนะ
หมาก็ยิ่งเยอะ
โน่นโน่นลงรังที่สองแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เอาไว้ก่อนดีกว่า
มาโอ้โอ้
รังที่สองแล้ว
ลงมาแล้วนะครับหลังที่สอง
ก่อนสุกไหม
ฮะ
มาน้องปอน
ฮะไอ้มือไอ้ปอนไม่ว่างละ อ่ะเดี๋ยวสักแป๊บนึงแป๊บนึง
เราจะใส่กุ้ง
ได้อยู่บ่
ไอเดียก็
พรุ่งนี้เช้าเราจะมายาม
ขี่เรือนะคะพ่อก็ใส่ตุ้มกุ้งนะ
มาใกล้ๆมาจะจะให้
ใส่คอนโดนะ เอาน้องปอนเข้าไปรับไอเดียละ
ปกติมันจะมีถุงอาหารใช่ไหมช่างพง
สุก
ผมว่าใส่อย่างนี้เลย
เอากัปตันไปขี่กับน้องสิ
อ่าน่าจะไม่ไหวครับ
ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะมันจะ
ไอเดียสนุกไหมน่ะ
โอ้น่าจะหนาวเนาะ
เอ้ยตกลงไปนั่นหนาวเด้อ
ไอเดียขยับไปกลางๆอีกเออ
เฮ้ย ฮัลโหลครับพี่ใหญ่
ถ้าอยู่ริมมากมันจะคว่ำนะ
นั่งกลางๆลูก อย่าไปลึก
ความสุขของน้องไอเดีย
อุ้ยนี่ถ้ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่เนี่ย
เป็นร้อยหนูมะ
ครับครับครับผม
โอ้สุดเจ๋งไอเดีย
ซูมกล้องมาฝั่งนี้ไม่ได้เลย
ในโพธิครับผมตอนนี้ครับ
ยืนไม่ได้เนาะยืนได้ไหม
จังพงกำลังใส่ไข่
ยืนไม่ได้หรอกยืนนี่ปีนเลย
กุ้งอยู่ต่อกุ้งอยู่
โอ
ดูไม้พายน้องไอเดีย
้นี่นะคะพายเรือชิวๆนะคะกับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ
ไม้พาย
เอฟ ซี
มันช่วยได้ไหมไม้พาย
ไม้พายก็เป็นไม้กวาด ชิวมาก น้องไอซ์เอาไหม
หืม โอ้เลี้ยงปลาหมดสระนี้น่าจะได้เงินเยอะอยู่เลยเนี่ย
ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
โอ้ย ปล่อยลงเป็นแสนนั่นมั้งลูก
สะสุดแห้งเลย
น้ำลึกขนาดนี้นะ
โคแล้วว่าอย่างนั้นสองแมคโครไปได้
โอ้
สุดมัน
สามสี่เมตรนนนะ
สุดมือสองแมคโครไป
มาเราขึ้นไปไหนสนะ
ฮะ
เริ่มเสียวๆแล้วนั่งเลย
ขึ้นมาเลยก่อนนะ
เดฟูไม่ใช่
ฮะ
สนุกไหม นี่ปลาเล็กปลาน้อยมาแล้วนี่ไงน้องปอน
ส่วนอาหารปลา อาหารปลาบอกว่า
อืม
ใส่
นี่ปลาเล็กปลาน้อยมาเต็มเลย
กุ้ง
นี่มันมีไฟปลามาด้วย
เนาะนี่เนาะ
อืม
ปลาซิว
เข้าไปข้างในปะ
ไม่ไม่มันอยู่ข้างนอกนี่แหละนั่นไงกุ้งก็อยู่ข้างนอกเกาะกลุ่มกันอยู่ข้างนอกเต็มเลยกุ้งอ่ะ
มันตอดกินข้างนอก
เดี๋ยวมันกำลังทยอยกัน หาทางม่วนเข้าไปอยู่
ปอนนี่กุ้งนี่เห็นไหม
อ๋อใส่อ๋อ หัวกุ้งหนุ่น
นี่นี่กุ้งอยู่ข้างนอกก็มีนี่
กุ้งอยู่ตามริม
มันเกาะกินข้างนอกเลยนะนี่สองสามสี่ตกหกแปดตัวเนี่ย โอ้โหไอเดียมาใกล้ยังไม่ไปเลยพี่น้อง
อ่ะกุ้งเข้าแล้วบอก
เข้า
ยังยัง มันอยู่ข้างนอกกับตัน
กำลังหาทางเข้าอยู่ ทั้งกุ้งทั้งปลาจิว
โอ้กุ้งอยู่ข้างนอกเยอะมากน้องปอนดูดิ
อืม แล้วมันจะเข้าไปแบบไหนบ้าเนี่ย
เดี๋ยวมันมีรูอยู่ตรงโน้นน่ะคอนโดนะนั่นน่ะตัวนั้นนะเข้าไปแล้วนั่นไงตัวนั้นเข้าไปแล้ว
นั่นนี เห็นบ่
แล้วเห็นยังบนมุดเข้าไปในตะปูน่ะ
นี่
หือ ตัวนั้นไอเดียออกไป
เออตะปู
มันรั่วมันรั่วเลย
อาจจะระวัง
เรือเรือจมเลย
เฮ้ย น้ำเข้าเรือ
นั่งกลางๆสิไอเดีย
น้ำเข้าเรือไอเดียแล้ว
นั่งกลางๆลูก
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
เย่มันจมเนื้อทางนี่มันจมน้ำเด้
ได้งมไหนลูกเอ้ย เอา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 
เอาเฮ้ยเรือจม
ไอเดีย ไอเดีย
แม่น่ะหัวเราะเด้
ดีอยู่ตรงนี้มันไม่จมนึกว่ามันจมตั้งแต่ตรงนี้เลย
มันไม่มันตื้นตรงนี้นะมันเป็นไอ้กระพักกระพักลงไป
พี่กัปตันมาเลยมา
ฮะ
มามามา
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนดีกว่า
โอ้เดี๋ยวผมหาหอยรอนะ
โอ้ขนาดไอเดียทำไอ้อะไรนะ
หาเหยื่อรอไว้ก่อน
หอยอะไรอ่ะ หอยกิบจี้บ่
ทำถัง
หอยเอาไปอัน
ไอ้ถังปูนเมื่อกี้
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมา
อะไรนะหอยขม
คว่ำนะคะ
จะเข้ามาแล้วนั่นน่ะกุ้งน่ะ
ไม่เอาเอาไปใส่
เข้าไปแล้วน่ะตัวนั้นน่ะเกาะอยู่นู่นน่ะ
ใส่เหยื่อ
กุ้งฝอยเยอะมากนะจี
อืม ถ้ามันเข้าหมดนะอุ้ยกินไม่หมดหรอก
อาหารปลาเยอะใหญ่กว่าตัวปลาอีก
ใช่ใช่
ตอนนี้ช่างพงก็ทยอยใส่คอนโดกุ้งอยู่
อุ้ยเหมือนปลาจะเข้าด้วยนะจี
อันนี้เราใส่ตอนนี้เรามาเอาเก็บตอนไหนเนี่ยแม่
อีน้องไอ้ก็นั่งกุมขมับเนาะ
ตอนเช้าตอนเช้าตื่นนอนใช่
ตอนเช้าเนาะ
น้อยหน่อยเนาะ
เนี่ยตัวนั้นเข้าไปอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไงปลานิลมาอ่ะ โอ้นี่นี่ปลานิลน้อยมาเยอะเลยพี่น้อง
ใส่หัวหารแล้วบอกอันนั้นช่างพง
นี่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 
อืม
นี่ปลานิลน้อยเห็นไหมมันกำลังตอดหัวอาหาร
ดักกุ้งให้ที
โอ้เจ๋งเจ๋ง
นู่นนู่นนู่นช่างพงไปฝั่งนู้นแล้ว
พ่อไปแล้วเหรอ
หืม
ไอเดียเอ้ยเกือบได้ช็อตเด็ดเขาพลาด
ลงทั้งตัวไปเลย เอาแล้วน้องไอเดียจะปีนขึ้นละ
นี่นะเริ่มใส่ดักกุ้งให้ทีท่านนะ
ตอกลงไป โอ้
เฮ้ยเหมือนจะได้ปลาแล้ว
กบโดดเหรอ
นี่คือแหล่งอาหารเช้าของพวกเรานะในวันพรุ่งนี้นะ
แล้วใส่ทั้งหมดเลยเหรอคุณพงษ์
แต่
ไอเดียพายกระบะ
ฮะ เอาอะไร
การ
อ๋อต้องให้มันมีอากาศใช่ไหม
ไม่ต้องเอาลงไปด้วยหรอก มันจะจมน้ำมันหนัก
ไม่ตัวนี้มันมันขาด
เอาไม้พายไหม
แสงจันทร์กระจ่างหุยไม่ใช่พระอาทิตย์กระจ่าง <laughs>
น้องไอเดียยังไม่ยอมนะสิ
นี่คือวิธีการใส่กุ้งนะ
พี่น้องพายเรือนะคะพายเรือ
แล้วจะมีอีกเนาะ
ปากสั่นแล้ว
ชมพระอาทิตย์จะตกดินนะคะอุ้ยสุดยอดบรรยากาศนะ
นี่มีตัวนี้อีกนะ เอฟซีท่านนะ อ๋อตัวนี้เขาจะมีเป็นไม้มาเลยบอก
ไม่ผมเอา
เฮ้ย
เฮ้ยใครใครเป็นอะไร
ไม่มี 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 ไม่มีอะไร
โอ้หัวอาหารคว่ำพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้ปลาหน่อย
เอาเอามาหวานให้ปลามาหวานให้ปลา
จับปลาขึ้นมากินอาหาร
จับปลามากินหัวอาหารหน่อยเร็ว
เฮ้ย
ระวังหัวระวังหัว
ระวังหัว ระวังหัว
โอ้ไอเดียก็ลอยน้ำเต็มที่แล้วตอนนี้
เอากระบะไปแล้วนู่น
ไอเด็กกระบะไปแล้วลูก หนาวไหมน่ะน่ะ วันนี้ลมแรงกว่าเมื่อวาน
โอ้ปลาตอดกินน้ำ
พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยมุมนี้
กรอกหัวอาหารด้านบน
ทำแล้ว
หัวอาหารมันสงสัยมันอยากลงน้ำหาปลานะ อันนี้ไปปักเลยไหม ไปกัปตันเราไปปักปะ
จะมีมันจะมีรอยที่ผมปักอยู่ปักให้ถึงนี้ด้วย ปักปักจมน้ำอันนี้จมน้ำ
อ่ะยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้